สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Viangping Channel และในวันนี้เราจะพาคุณไปล้วงความจริงของตำนาน บางคืนเสียงฝีเท้ายังดังก้อง บางคนบอกว่าเห็นเงาดำเคลื่อนไหวใต้แสงจันทร์ และนี่คือเรื่องเล่าแห่งปู่แสะและย่าแสะ ปู่แสะและย่าแสะเป็นตำนานพื้นบ้านที่กล่าวถึงยักษ์สองผัวเมีย ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นต้นเค้าบรรพบุรุษของชาวลัวที่ได้กลายมาเป็นผู้พิทักษ์รักษาเมืองเชียงใหม่ ตำนานปู่แสะย่าแสะมีปรากฏทั้งในเอกสารโบราณ เช่นตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่ ตำนานเชียงใหม่ปางเดิม ทำตำนานวัดนันทาราม รวมถึงเอกสารร่วมสมัย เช่นตำนานพระธาตุดอยคำ ทุกตำนานให้ความสำคัญกับปู่แสะและย่าแสะ ในฐานะที่เป็นเก๊าผี หรือต้นตระกูลของผีที่สำคัญทั้งปวงของเมืองเชียงใหม่ เนื่องจากมีลูกมากถึง สามสิบสอง ตน บรรดาลูกๆ เช่นเจ้าหลวงคำแดง ผู้เป็นใหญ่ในผีทั้งปวงของล้านนา เจ้าสร้อยดูแลรักษาเมืองแม่แจ่ม เจ้าบัวรพาดูแลรักษาเมืองแห เจ้าสมพมิตรดูแลรักษาดง แม่ขนิน ดูแลรักษาเมืองหางดง ตำนานบางตำนานมีเค้าโครงเรื่องคล้ายคลึงปู่แสะย่าแสะอย่างแทบจะเป็นเรื่องเดียวกัน เช่นตำนานพระธาตุจอมต้องใน สิบสอง ปันนา ที่กล่าวถึงอารวะกะโสดาอารักษ์ ผีเมืองเชียงรุ้ง ตามตำนานกล่าวว่าอารวะกะโสดาเดิมเป็นยักษ์กินคน แต่เมื่อได้รับคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงปวารณาอุทิศตนเป็นข้าแห่งพระพุทธศาสนา และหันมาประพฤติธรรม จนกระทั่งบรรลุธรรมขั้นโสดาบัน ว่าด้วยการเผชิญหน้าระหว่างพระพุทธเจ้ากับปู่แสะย่าแสะและลูกซึ่งเป็นยักษ์ดุร้าย ตามตำนานกล่าวว่า ปู่แสะย่าแสะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ต่อพระพุทธเจ้า และหันมารับศีลห้าเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อย่างไรก็ตาม การที่ปู่แสะและย่าแสะเคยเป็นยักษ์มาก่อน จึงขออนุญาตต่อพระพุทธเจ้าที่จะกินสัตว์ตามสัญชาตญาณยักษ์ ความเชื่อดังกล่าวนำมาสู่การฆ่าควาย เพื่อเซ่นสังเวยปู่แสะและย่าแสะ ของชาวบ้านตำบลแม่เหีย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า เลี้ยงดง เป็นประจำทุกปี ในวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือนเก้า โดยในพิธีกรรมจะมีการลงทรงของม้าขี่ ปลุกแสะและย่าแสะ ซึ่งจะทำการกินเนื้อควายสด ในพิธีกรรมยังมีการแขวนภาพพระบท เป็นสัญลักษณ์แทนพระพุทธเจ้า สอดคล้องกับเรื่องราวในตำนาน หากแต่คราวใดก็ตามที่ยักษ์อารวกโสดาไม่ได้ยินเสียงกลองในวันพระติดต่อกันเป็นเวลาสามเดือน นั่นหมายถึงพุทธศาสนาในสิบสองปันนาถึงการเสื่อมโทรม เมื่อนั้นยักษ์จะกลับมากินคนอีกครั้งหนึ่ง ตามตำนานกล่าวว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดสัตว์ถึงเชิงดอยคำ และได้พบว่ามียักษ์สามตนพ่อแม่ลูก อาศัยอยู่ และจับสัตว์และชาวเมืองกินเป็นอาหาร พระพุทธองค์จึงทรงแผ่เมตตาให้ยักษ์ทั้งสาม จนยักษ์ทั้งสามเกรงในพระบารมี จึงยอมแสดงความเคารพ พระพุทธเจ้าจึงทรงเทศนา และให้ยักษ์ทั้งสามตนรักษาศีลห้า แต่ยักษ์สองตัวผัวเมียไม่อาจรับศีลห้าได้ จึงขอกินมนุษย์ปีละสองคน แต่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต ยักษ์ทั้งสองจึงขอต่อรองลงมาเรื่อยๆ จนถึงขอกินเนื้อสัตว์ พระพุทธเจ้าจึงทรงให้ไปถามเจ้าเมืองเอาเอง แล้วพระพุทธเจ้าก็เสด็จจากไป เมื่อยักษ์ปู่แสะย่าแสะไปถามเจ้าเมือง เจ้าเมืองได้อนุญาตให้กินควายได้ปีละครั้ง จึงเกิดประเพณีฆ่าควาย เพื่อเอาเนื้อสดไปสังเวยให้ปู่แสะย่าแสะ ส่วนบุตรของปู่แสะและย่าแสะได้บวชเป็นฤาษีชื่อว่าสุเทวฤาษี ก่อนเริ่มพิธีจะมีการขึ้นเท้าทั้งสี่ คือพิธีบอกกล่าวแก่ท้าวจตุโลกบาล มีการสร้างปราสาทหรือหอผีชั่วคราว ทำด้วยโครงไม้ไผ่สิบสองหอ โดยหอของปู่และย่าแสะจะมีขนาดใหญ่สุด เพราะถือว่าเป็นผียักษ์ สัตว์ที่ถูกนำมาสังเวยก็คือ ควายเขาดำ ซึ่งต้องเป็นควายหนุ่มที่มีเขาสั้นแค่หู เชื่อกันว่าควายเทียบได้กับชีวิตของคน เมื่อเริ่มพิธี ปู่อาจารย์หรือคนประกอบพิธี จะทำพิธีอัญเชิญผีปู่แสะย่าแสะ มาเป็นประธานของผีทั้งหลาย มารับเครื่องสังเวย และขอให้ผีทั้งหลายช่วยกันดูแลรักษาบ้านเมือง ให้อยู่เย็นเป็นสุข ต่อจากนั้นผีปู่แสะย่าแสะจะเข้าทรง และอวยชัยให้พรต่างๆ จากนั้นร่างทรงก็จะไปหยิบอาหารจากกระทงในปราสาททั้งสิบสองมากิน อย่างละเล็กละน้อย และดื่มสุราที่จัดไว้ให้ จากนั้นก็จะขึ้นไปนั่งบนหนังควาย และโยกหัวควายไปมา พร้อมกับเอาเนื้อสัตว์ที่แขวนคอมากินด้วย และเมื่อผีปู่แสะย่าแสะในร่างทรง เอาท่อนไม้มาทำที่แคะฟัน แสดงว่าอิ่มแล้ว ท้ายสุดร่างทรงจะล้มตัวลงนอนกับพื้นสักครู่หนึ่ง เมื่อผีลาทรงแล้วก็จะลุกขึ้นมามีอาการปกติ ในปัจจุบันได้มีการนำเอาพิธีกรรมทางพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยมีการทำบุญเลี้ยงพระก่อนทำพิธีสังเวย และช่วงที่พระสงฆ์สวดมนต์ก็จะมีการเชิญพระบท หรือแผ่นผ้าที่วาดรูปพระพุทธเจ้ามาแขวนไว้ให้แกว่งไปมา เพื่อสมมุติว่าพระพุทธเจ้ายังดำรงพระชนชีพอยู่ คนทรงจะใช้ไม้ตีที่พระบท แสดงถึงการที่ปู่แสะย่าแสะจะเข้าไปทำร้ายพระพุทธเจ้า แต่ท้ายที่สุดก็ยอมรับพุทธานุภาพ สำหรับชาวบ้านที่เข้ามาร่วมพิธีนี้ เนื่องจากเชื่อว่าหากได้เข้าร่วมพิธีจะรอดพ้นจากอันตราย ไม่เจ็บไม่ไข้ ชุมชนบริเวณรอบๆจะมีความสงบสุข ปราศจากภัยพิบัติทั้งปวง เพราะได้เลี้ยงหรือให้ทานแก่ผีปู่แสะย่าแสะ ซึ่งเป็นผู้ปกปักรักษาพื้นที่แห่งนี้ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมา อาจไม่เข้าใจเหตุผลในการทำพิธีเซ่นไหว้แบบนี้ ซึ่งเป็นพิธีที่ค่อนข้างจะน่ากลัว เพราะมีการนำควายทั้งตัวมาให้ผีปู่แสะย่าแสะขึ้นขี่ มีการกินเนื้อควายและดื่มเลือดควายสดๆ สีแดงกลิ่นคาวของเลือดคลุ้งกระจายไปทั่ว หากใครที่ขวัญอ่อนหรือกลัวเลือดอาจจะถึงกับเป็นลมไปเลยก็ได้ บางคนไปดูแล้วก็คิดสงสารควายที่ต้องถูกฆ่าเพื่อเป็นเครื่องสังเวย